เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมเมอร์เคนะครับผม เอาวันนี้เราก็ มี เอ่อเพื่อนๆน้องๆนะครับเข้ามาถามว่าเอ้พี่ แตกไฟล์เกมยังไงครับ เออแต่เกม พี เอส พี นะครับ ไม่รู้นะครับอ่า พี่ก็สอนไปแล้วนะ <laughs> พี่ก็สอนไปแล้วนะครับ แต่ เห็นน้องบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ บางคนก็ ทำไม่เป็นนะครับอ่ะ ในเมื่อน้องคลิปพี่ก็สอนทำสอนไปแล้วนะทำทำทำไปแล้วนะครับ เออไม่เป็นไรนะครับ เราคลิปคลิปนี้เราจะเป็นสอนพิเศษนะครับเรามาสอนกันอีกทีนึง ออกมา ออกมา โอเคนะครับ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงก็แก๊กบ้างโอเค นะครับ โปรแกรมที่เราเวลาเราจะเล่น พี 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 นะครับเป็น โอ้ โหเสียงอะไรเนี่ย หืมแป๊บนึงนะครับ ยิก ออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมาอย่างนี้เลยคือมีหมา <laughs> หมามันวิ่งหาหนูนะครับโอเค มาเข้าเรื่องเลยนะครับอ่า ผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับ คือ มันก็อยู่ใต้คลิปมันแหละครับเกมทุกเกมเวลา พวกไฟล์เกมพวกอะไรนะก็อยู่ใต้คลิปนะครับน้องๆพยายามดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับผม มันอยู่ใต้คลิปมันแหละมันจะเป็นไฟล์เกมแล้วก็เอ่อเซฟเกมนะครับ การแปลงร่างมันก็ไม่ยากอะไรหรอกพี่ก็สอนไปแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะส่วนการแตกไฟล์เกมพี่ก็จะสอนอีกทีก็แล้วกันนะครับผมโอเค นะโปรแกรมที่เราต้องเตรียมก็คือ ppsspp นะครับคือหรือโปรแกรมจำลอง พี เอส พี นั่นเอง อ่าตัวที่สองก็คือโปรแกรม ไอ อาร์ นะครับหน้าตาอย่างนี้เลยนะ โปรแกรมที่สามก็คือโปรแกรม File Explorer ไว้ดูนะครับ นะโอเคสมมุติทุกคนว่าสมมุติว่าทุกคน โหลดมาแล้วนะครับโหลดเกมมาแล้วนะครับ พี เอส พี พี นะ วันนี้ Wi-Fi ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับวันนี้ Wi-Fi ที่ไม่ดีนะครับเอาไว้อัพพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับผม นะโอเคส่วนคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการแตกไฟล์เกมก็แล้วกัน โอเค นะเข้าไปในไฟล์ Explorer เออคือเดี๋ยวผมจะขอตรวจดู อืม ดาวน์โหลดอยู่ไหนดาวน์โหลดอยู่นี่นะครับ โหลดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนามสกุลไฟล์ ไอ เอ อาร์ อย่างนี้เนาะ ตัวเกมอันนี้เราก็ทำการแตก เวลาจะแตกเกมนะครับโหลดมาแล้วก็แตก แตกด้วยอันนี้นะครับ ไอ เอ อาร์ นี่ครับตัวนี้นะ ให้คุณแตกทุกคนแตกอย่างนี้แหละ ไหนดาวน์โหลด ในดาวน์โหลด นะครับ ถ้าใครมีตัวนี้นะครับ มีโปรแกรมตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ อาร์ เอ อาร์ นี่แหละแตกนะครับ กดแตกอย่างนี้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับผม อันนี้พี่จะไม่แตกแล้วนะ เพราะว่ากดแตกไปแล้ว พอกดอย่างนี้แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเคตรงนี้เลยนะครับ นะแต่พี่จะไม่แตกแล้วนะ แตกออกมาก็จะได้อย่างนี้นะครับผม เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนหานะครับ นามสกุลไฟล์ อาร์ เอ อาร์ คือคือตัวนี้นะครับ อาร์ เอ อาร์ เนี่ยดูดีๆนะ ดูดีๆ ไม่ใช่ไปแตกพวกนี้นะ ไม่ใช่นะครับผม ให้หาตัวนี้ครับ อาร์ เอ อาร์ เนี่ยครับผม นะ โอเค ก็ให้เราติ๊กเลยครับ อันเดียวนี่แหละ เดี๋ยวนะ ออกจากตัวนี้ก่อน เข้าไปที่ไฟล์ Explorer นะครับ เดี๋ยวจะงงกัน อ่า สมมติทุกคนแตกไฟล์ด้วยโปรแกรม อาร์ เอ อาร์ ไปแล้ว เข้ามาในไฟล์ Explorer นะ แล้วเข้าไปดูว่า อาร์ เอ อาร์ มันคือตัวอะไร นี่ครับ อาร์ เอ อาร์ ก็คือตัวนี้นะครับ เราต้องแตกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ ไม่อย่างนั้นเล่น พี เอส พี ไม่ได้นะครับผม โอเค แต่เราจะไม่ใช้ไฟล์ Explorer แตกนะครับ แต่เราจะใช้โปรแกรม อาร์ เอ อาร์ นี่แหละ นะ ติ๊กไปแล้วเนี่ย โอเค กดแตกข้างบนนี่แหละ แล้วกดโอเค แตกปกติเหมือนเดิม นะ ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้ครับ มันเร็วครับ นะ มันเร็วดี นี่เห็นไหม แป๊บเดียวนะครับ มันโหลดมาเออ ไม่ใช่ มันแตกแป๊บเดียวเอง มันแตกเร็วมาก เนี่ยแตกออกมาก็จะเป็น ซี เอส โอ เออ ไม่ใช่ ไอ เอส โอ นะครับ เดี๋ยวเราจะรอมันแตกเสร็จก่อน อืม Wi-Fi วันนี้เป็นอะไรเนี่ย เชื่อมต่อไม่ได้ หรือมันเล่นหลายเครื่องก็เลยต่อไม่ได้ โอเค แตกมาแล้วนะครับ ไอ เอส โอ เรียบร้อยนะ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่ ออกจากตรงนี้เลย เข้าไปที่ไฟล์ Explorer นะครับ เนี่ยครับ แตกออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้น้องๆจะลบหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ แต่พี่มั่นใจว่าแตกแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องลบก็ได้นะ แต่พี่จะลบแล้วเพราะว่า พี่ได้แตกไปแล้ว โอเค แตกออกมาแล้วมันจะเป็นแฟ้มอย่างนี้นะครับ เข้าไป อ่า ให้ทุกคนติ๊ก กดค้างใช่ไหม มันจะเป็น ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ นะครับ แตกออกมาแล้ว นะ ให้ทุกคน อ่า กดคำไปที่คำว่าตัดนะครับ กดตัด กดถอยออกมา แล้วก็กดคำว่าวางนะครับ ปุ๊บ อ่า มันวางแล้วใช่ไหม วางมันก็มันอยู่ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้แฟ้มตรงนี้เราก็ลบไปเลยนะ เพราะว่าเราย้ายออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวฟื้นฟูแป๊บ มันไม่ยากนะครับ มันไม่ยาก เกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่น้องๆจะ ทำการแตกไฟล์เล่นกัน โอเค เดี๋ยวอันนี้พี่จะลบไปนะ เพราะว่าเราแตกไปแล้ว เดี๋ยวเครื่องความจำเครื่องเต็ม อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่า เห็นไหม ง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ของไอ้ พี เอส พี นะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยแหละ พี พี เอส พี พี เนี่ยแหละ ส่วนในเว็บโหลดพี่ก็ได้แจกไปแล้วนะ หรือถ้าใครมองไม่เห็นสังเกตดีๆนะครับ เวลาเข้ามาดูคลิปพี่นี่ให้กดดูด้านล่างข้างล่างคลิปด้วย เพราะว่า เดี๋ยวจะใส่เว็บโหลดไปให้ก็แล้วกันนะ ถ้าใครหาไม่เจอ โอเค เหนื่อย <laughs> เพิ่งเลิกงาน โอเค ให้เราเข้าไปที่ พี เอส พี กันเลย ดูดีๆ ใครดูไม่ทันก็ ย้อนคลิปไปดูก็ได้นะครับ เข้ามาในหน้าอย่างนี้มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเค ให้กดมาตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ดีกว่ามันจะดูง่ายดีนะ อ่า ดาวน์โหลดอยู่ไหนไหนดาวน์โหลดอยู่นี่ ตัวเกมเราอยู่นี่ เข้าไปอีกที นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น นารูโตะนะ หรือปุ่ม ปุ่มมันยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งค่าปุ่มแป๊บหนึ่ง ตั้งค่าอยู่ไหนวะ สมมติถ้าเรากดอันนี้มันจะเป็นการบันทึกเกมเอาไว้นะครับ ปุ๊บ นะ ยกเลิกอันนี้เราบันทึกไปแล้ว อ่า มันจะบันทึกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ภาคไหนวะเนี่ยโหลดมาเล่น ไม่รู้ภาคไหนนะครับ ตั้งค่าเกม อ่า กราฟิกให้เรา อ่า ไปกดตั้งค่าไปที่ การแสดงผลที่ไม่ใช่ ไม่ใช้ buffer นะครับ ปุ๊บ ตอนตั้งค่าเลย อันนี้เป็นส่วนกราฟิกเนาะ ห้ามเฟรมกระตุก ห้ามเฟรมกระตุกหนึ่ง ความเร็วเกมที่ สามร้อยก็ได้ ประมาณสามร้อยแหละ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ยืดหยุ่นภาพหน้าจอเล็กอย่าไปตั้ง ส่วนตรงนี้ให้เราติ๊กหมดปุ๊บอย่างนี้ ขจัดความไม่คมชัด อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้อง โกงเวลา อ่า โกงเวลา ปิดการใช้งาน ทดสอบจนปลายฉลุยอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้นะครับ ส่วนแสดงค่าความเร็ว ก็ให้เราใช้อันนี้เลย ใช้ทั้ง เอฟ พี เอส แล้วก็อะไรนี้ มาที่เสียงครับ เสียงให้ตั้งไว้ที่ต่ำ แฮกความเร็วเสียงก็อ่ะกดแท็บไป การควบคุม แก้ไขรูปแบบ อืมเคลื่อนย้าย อ่ะเราจะย้ายไว้ไหน แล้วแต่เรานะครับ เราจะย้ายไว้อย่างนี้ แต่พี่จะทำปุ่มสตาร์ท ดูเลยดูเลย นะครับ ประมาณนี้ ปรับขนาด ขยายออก ขยายขึ้น ขยายออก กดขึ้นเลื่อนเข้า เออ อ่ะ ปุ่มใหญ่ไป เดี๋ยวลดลง ด้านล่าง เคลื่อนย้ายก่อน ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ปรับขนาดอันนี้ ใหญ่ไป กดเข้า เลื่อนขึ้นก็จะใหญ่ขึ้น โอเค อันนี้ก็ใหญ่ขึ้น เคลื่อนย้าย ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งตั้งค่าเองนะครับ ปุ่มปุ่มอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอขออนุญาตตั้งค่านี้แป๊บหนึ่ง ขนาดใหญ่ขึ้นมา อันนี้ก็ใหญ่นิดนึง อันนี้ก็ใหญ่นิดนึง โอเค ความชัดเจนไม่ต้องนะครับ โอเค ย้อนกลับก็ประมาณนี้ครับ วิธีการตั้งค่า ย้อนกลับครับ ดำเนินต่อ อ่ะ รัวๆไปเลย ภาคไหนไม่รู้นะครับแต่ว่า
Naruto! Ultimate Ninja Heroes!
อ๋อ ลดเสียงอันนี้นะ <laughs> หาที่ลดเสียงเดี๋ยวโอเค กด X X อีก X อีก อะไรเนี่ยอ๋อ อ่ะ นะครับเห็นว่ามันจะเข้าเล่นได้เห็นไหม อืมทีนี้เรามาลองต่อสู้กันเลยอ่ะ นี่อันนี้โหมดต่อสู้นะครับ เราจะเล่นเกมไม่ดูเลยอ่ะ นารูโตะนี่แหละอ่ะ ตัวหนึ่งเราก็จะสู้กับ ไอ้อ้วนแล้วกัน <laughs> ไอ้อ้วนนะครับ ด่านด่าน ด่านเราจะเอาอันนี้แล้วกัน เอ๋มา ไอ้อ้วนนะครับเดี๋ยวพี่อ้วนโหตาขาวเลยทีเดียว ไหนว่ามา เฮ้ยไม่เห็นตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง อ่าการแสดงผลที่ไม่ใช้ buffer นะครับ อันนี้ต้องปิดนะครับอันนี้ต้องค่าไปที่ตรงนี้ครับการแสดงผลที่ไม่ใช้ buffer ถ้ามันถ้าถ้าไม่ใช่ไม่เห็นตัวละครนะครับให้ติ๊กตัวนี้ ไปย้อนกลับแล้วเราก็เล่นต่ออ่าเห็นตัวละครแล้วเห็นไหม นี่นี่ก็เป็นท่อ ควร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 แมวควร โอ้โหหมัดนี้ทะลุขึ้นฟ้าเลย ตายไปอยู่ข้างล่างเลยมา ไอ้ปุ่มเลื่อนมัน ปุ่มเลื่อนไม่เดินน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันไม่เดิน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว สู้ดิสู้สู้ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว พลังหมดนี่มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรวมพลังก่อน จะก็แม่งจับโยนอย่างเดียว <laughs> ตายตาย เฮ้ยลุกดิ อีปะโถซัดไป ตัดดาวกระจายเร็วเร็วเร็ว ตัดดาวกระจายเข้าไป อืม อืมม้วนตัว เอาเหรอเอาเหรอ โอ้ยโดนละ <laughs> โดนท่าอะไรวะเนี่ยตายแล้วก็เออ มาเป็นลูกล้อ เออตาย ตาย ตายแล้วนารูโตะกู เรียบร้อยครับ อือ มันต้องเอาคืน เร็วนารูโตะ ชาร์จพลังชาร์จพลัง อืมมันตัวใหญ่เออ โอเคพอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการเออไม่ใช่วิธีการแตกไฟล์เกม พี เอส พี นะ ง่ายๆนะครับผม ไม่ยากนะ โอเคใครสงสัยอะไรอีกก็ถามเข้ามาได้ครับเอ่อไม่มีปัญหาอะไรก็ ถามเข้ามานะใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเกมนะครับผม มันก็ไม่ยากนะครับการแตกไฟล์เกมก็ง่ายๆแค่นี้เองนะ ขอบคุณครับที่ติดตามไปแล้วจ้า เจอกันใหม่